ดูดิ
ว้าว เห็นไหมพี่บอกว่าอยากได้ผิวน้ำอ่ะ บ้าเปล่าเนี่ย พี่อยากได้ผิวน้ำอ่ะ เขาให้
โอ้โห นี่ครับ
สวิงไงพี่
ติดเนแล้ว เดี๋ยว
งัดไม่ขึ้นครับ
อาดครับ แต้มแรก <laughs> แต้มแรกครับโอ้ย สวิงเนี่ย แต้มแรกครับมาแล้ว ปินเบต
เข้าตา ยึดไหม
โอ้ยโอ้ย โอ้ย นี่ครับ ไซส์ใหญ่ ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน โอ้ ถอยอีก โอเค
เดี๋ยวออกจากกระชังก่อน เดี๋ยวสวิง
นี่
อุ้ย ได้เหยื่อด้วยเว้ยตัวนึง
เหยื่อไข่
โอ้
เหยื่อผมนี่แหละ
ไม่ใช่
เอาปักไหม
ปักไหม
ปักสีฟ้าขาวนี่ของผม
ออกจากท้องก่อนเลย
ฮะ
กริปเปอร์มึงอยู่ไหนมอส
เออ อยู่นี่แหละ
มาจัดการ
เอา เจ้าคือบ่จัดการผม
โอ้ย นั่งยองได้ขนาดนั้นน้อง
ถ่ายคลิปอยู่
เอา มึงต้องเอาอันนี้ออกก่อนไหม เดี๋ยวปัก
วาง
อะไรครับเนี่ย
นี่ครับ แป๊บนึงครับ
อะไรครับเนี่ย
ตอนนี้ก็ 4 โมง 50 แล้วนะครับ 4 โมงแลงครับผม 16 นาฬิกา 50 นาทีนะครับ คอกเขาสามารถเจอได้ทั่วไปนะครับ แต่โอกาสที่เขาอีตีได้ก็มีน้อยครับผม เพราะว่าผักตบหรือว่าป่าบัวหลายนะครับ โอกาสที่เขาจะเจอโตก็น้อยครับผม โอกาสที่ได้โตนะครับ นี่ก็เป็นอีกคอกนึงครับ ซึ่งเจอมาแล้วประมาณ 10 คอกนะครับ มื้อนี้ นี่ครับ ก็ปัญหานะครับ ซึ่งโอกาสที่ได้โตน้อยครับ บ่ว่าเป็นผิวน้ำ บ่ว่าเป็นดำลึกดำตื้นนะครับ โอกาสที่ได้โตมีน้อยครับผม ถือว่าคอกก็ถือว่าเจอได้ทั่วไปนะครับ ในหนองละหานครับผม แต่ว่าคอกช้ำก็หลาย คอกสิงก็มีครับผม แล้วแต่จังหวะนะครับ น้าๆ ท่านใดที่อยากจะมาก็ลองติดต่อสอบถามไตแก่น ไตหนุ่มเบิ่งนะครับ อันนี้พี่เบียร์นะครับ พี่เบียร์คนเดียวเลยวันนี้ หนึ่งแต้มครับ <laughs> ทั้งหมด 72 คอกนะครับ ได้มาหนึ่งตัวครับผม ประมาณ 4 โลนะครับ นี่ครับ ขึ้น ก็บ่รู้ว่ามีโตบ่มีโตครับ เขาก็ต้องตีหานะครับ ก็มีหลายๆ คอกครับผม บางครั้งตีอยู่เลียเขาผ่านไป มันก็แม่ก็ทิ้งลูกออกไปก่อนครับผม หลบนะครับ หลบมุม นี่ก็ตีหานะครับ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม มื้อนี้ก็มากันทั้งวันแล้วนะครับ เดี๋ยวมารอเบิ่งคลิปใหม่ครับผม คลิปนี้ก็อาจจะมีได้ดึงตัวเดียวนะครับ คลิปหน้าก็อาจจะมีได้ดึงหลายตัวครับ รอฝนรอฟ้ากัน นี่ครับ ฝนตก เห็นนะครับ พ้อกันใหม่ครับ